สมมติเป็นแฟนกันเตงเราเยี่ยวแป๊บ
คือเอาจริงคือลูกไก่
เยี่ยวเตงเราเยี่ยวแป๊บ
เฮ้ยปวดขี้อ่ะ
ปวดขี้เดี๋ยวเราขอขี้สักตูดขอเราขอเยี่ยวสักชุด
ปวดขี้อ่ะ ได้ปะ
เยี่ยวแป๊บ เยี่ยว
ไก่มีกฎเหล็ก4ข้อคือข้อ1ไม่เลอใส่ก็คือสมมติว่าเรานั่งทานข้าวหรือแบบทานอาหารกันอยู่หรือนั่งกันอยู่เนี่ยค่ะอยู่เลอใส่เราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเลย กฎเหล็กข้อที่2นะคะก็คือไม่ชอบหนุ่มๆที่มาตดใส่ ตดในที่สาธารณะหรือนั่งกันอยู่แล้วก็แบบ ตะแคงก้นแล้วก็คือตดใส่เลยเสียงดังหรืออะไรอย่างเงี้ย กฎเหล็กข้อที่3นะคะไม่ชอบผู้ชายพูดคำว่า ตรงๆแต่ขอให้แบบเธอเดี๋ยวเราขอไปเข้าห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราขอไปฉี่นะคะคำนี้โอเคกฎเหล็กข้อสุดท้ายก็คือ ไม่ชอบผู้ชายที่มีกลิ่นตัว เราชอบผู้ชายตัวหอมๆเคยนะคะเคยเดทกับคนที่เขามีกลิ่นตัววันรุ่งขึ้นคือเราไม่คุยเลย ถ้าในกรณีที่ผู้ชายเข้ามาเดทแล้วเจอทั้ง4ข้อนี้เลยเราขอตัดเลยแต่ถ้ามีบางข้อเราคุยกันได้ว่าเราชอบไม่ชอบอะไรแต่ถ้าอยู่ๆมาครบ4ข้อเลยเราขอตัดเลยฝากถึงหนุ่มๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะคะจีบกันต้องทำตามกฎถ้ามีครบรับรองได้ใจลูกไก่แน่นอนค่ะอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะคะ เนาะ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 
เอาละกฎเหล็ก4ข้อก่อนที่จะให้สาวโสดอธิบายถามอภิษฎากันดีกว่าผู้ชายเลอใส่คุณรับได้ไหม
คือถ้าเราแบบเบาๆหรือแบบบางทีมันก็มีลมออกมาอะไรเงี้ยเราเข้าใจได้แต่ถ้าแบบ เงี้ยใส่เราก็จะรู้สึกแบบนิดนึง
แล้วกลิ่นอาหารมาอย่างนี้ไม่ไหว
คือถ้าสมมติมันตั้งใจอ่ะเสียงดังมากอะไรเงี้ยเราก็ขนลุกเหมือนกันนะ
และข้อ2ถ้าเกิดปากก็เลอตูดก็เลอ บางทีแบบ
เราเข้าใจเรื่องธรรมชาติไม่ว่ากันแต่ถ้าสมมติ อย่างกุ๊กไก่บอกว่าตะแคงข้างแล้วปลูดคือแบบว่าตั้งใจอัดใส่เราอย่างเงี้ยเราก็ไม่โอเคนะมัน
ก็ไม่ไหว
ก็คงไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหถ้างั้นไม่เอา
เอางี้ผมว่าไม่มีใครชอบหรอกแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ถือสาแต่คนนี้ใช้คำว่า
ไม่ถือสาไม่ถือสา
อันนี้ถือสา ข้อ3นี้น่าสนใจมากไม่ชอบให้พูดว่าเยี่ยว
ปัสสาวะอย่างเงี้ยเหรอ
สมมติเป็นแฟนกันเตงเราเยี่ยวแป๊บ
คือเอาจริงคือลูกไก่
เยี่ยวเตงเราเยี่ยวแป๊บ
เฮ้ยปวดขี้อ่ะ
ปวดขี้เดี๋ยวเราขอขี้สักตูดขอเราขอเยี่ยวสักชุด
ปวดขี้อ่ะ ได้ปะ
เยี่ยวแป๊บ เยี่ยว มันคำนี้มันเป็นยังไงคุณเพื่อนพูดคุณก็ไม่โอเคเหรอเดี๋ยวถ้าเพื่อนไม่เป็นไร
ถ้าเพื่อนไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นแฟนหรือเป็นคนที่คบอะคือลูกไก่ชอบผู้ชายพูดเพราะพูดน่ารัก ชอบคนที่พูดแบบ
1 2 3ให้ลองพวกเราพูดพร้อมกันว่าเยี่ยวหน่อยสิดูสิว่าเธอไป1
เพราะอะ
2 3เยี่ยวเห็นไหมเยี่ยวหมู่เลย
มันก็น่ารักดีออกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มันทำให้คุณรู้สึกยังไง
มันแค่มันเป็นคำที่เรารู้สึกว่ามันไม่น่ารักอะค่ะมันไม่เพราะสำหรับเราแต่ถ้าแบบไปเดี๋ยวตัวเองเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะขอไปฉี่นะอะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดคำว่าตรงๆอ่ะเราไม่ชอบคำนี้
อ๋อ โอเค เห็นไหมเขายังไม่พูดเลย1 2 3เยี่ยว
ตัวลูกไก่เองไม่พูดเลยไม่พูดเลย
อ๋อ
เพราะว่าเขาเขินเองนะให้พูด
ใช
โอ่เค
ไหนลองพูดซ้ำๆแกล้งๆคำหนึ่ง
เยี่ยวอะไรเยี่ยว
เยี่ยว เยี่ยว เนี่ยเขาไม่กล้าพูดเนี่ย
ไม่ได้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  อาเตอร์ลองถ้าเกิดอาหล่อระดับปีเตอร์1 2 3
เยี่ยว
ได้ปะเฮ้ยหล่อขนาดเนี้ยแต่พูดเยี่ยวได้ไหม
อ่ะงั้น1 2 3เลอตดแล้วพูดว่าเยี่ยว
โอ้โหนี่ยากแล้ว เดี๋ยวขอไปซ้อมก่อนได้ไหม
ไม่ได้คำนี้อย่าพูด้กันตรงๆขอไปห้องน้ำขอไปชิงช่อง
ไม่ได ขอเลยขอคำเนี้ยขอ
ไม่ได้ไม่ได้
คือพูดฉี่ได้
ได้ได้
แล้วกดข้อสุดท้าย
ห้ามมีกลิ่นตัว
ห้ามมีกี่ตัว
กินตัวไม่ต้องถามไม่มีใครชอบหรอก
ไม่มีใครชอบหรอกนะ
ฉันชอบคนตัวเปรี้ยวจังเลย
แต่รู้สึกว่ามันดึงดูดมีเสน่ห์ยิ่งเปรี้ยว
เธอใช้น้ำ กลิ่นเปรี้ยวเธอใช้ดีออใช่ไหมดีออสรอเหรออะไรเงี้ยก็ไม่ไหวโค้ชครับผมไม่เลอ
ค่ะ
ผมไม่ตดแน่ผมไม่มีกลิ่นตัวแต่ผมปวดเยี่ยวครับ เยี่ยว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 
ก็ <laughs> ไม่แต่เราก็จะบอกไง
เยี่ยว <laughs> สนุกเลย อ่ะคุณจะยังไง
ก็จะบอกว่าแบบคำนี้ขอได้ไหมเวลาพูดกับเราแบบพูดแบบน่ารักน่ารักกับเราได้ไหม
อ๋อ